สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งครับวันนี้ขอนำท่านมาพบกับรายการเติมพลังใจอีกครั้งหนึ่ง อยากจะเริ่มต้นด้วยประโยคคำถามที่ว่าใครนำย่างเท้า ของท่านในวันนี้ จริงๆแล้วในความเชื่อของเราทั้งหลายเมื่อเรามาเป็นลูกของพระองค์ พระชนะของพระเจ้านั้นได้เริ่มต้นดีมากเลยในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสองข้อที่แปดบอกว่า เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่ จริงๆแล้วพระเจ้าปรารถนาจะนำย่างเท้าชีวิตของท่าน และพระองค์ไม่ได้ปรารถนาจะนำย่างเท้าชีวิตของท่านในสถานการณ์ปกติธรรมดาทั่วไปแต่พระองค์ปรารถนาจะนำย่างเท้าชีวิตของท่านในทุกสถานการณ์ที่ท่านเผชิญอยู่ไม่ว่าทุกข์หรือสุขก็ตาม มีสามคำที่น่าสนใจมากว่าเราจะแนะนำ และเราจะสอน และเราจะให้คำปรึกษา ดังนั้นถ้าเราเข้าเรารับคำแนะนำจากพระเจ้า เราฟังคำสอนของพระเจ้า และเรายอมฟังคำปรึกษาจากพระเจ้า วิถีย่างเท้าของเราจะเป็นวิถีย่างเท้าแห่งความสำเร็จวิถีของเราจะเป็นวิถีย่างเท้าแห่งความสุขครับ พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตได้กล่าวว่ามีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่มาลงท้ายที่ทางแห่งความมรณะคือความตาย นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยอมให้พระเจ้านำเรากำลังนำตัวเองและการนำตัวเองโดยปราศจากพระเจ้าจำไว้ว่าชีวิตผู้เชื่อที่มีพระเจ้าและนำตัวเองโดยปราศจากพระเจ้านั่นคือการนำวิถีชีวิตของตัวเองไปสู่ความหายนะ หอบาเบลไปสู่ความหายนะพังสลายเพราะว่าเมื่อไม่มีพระเจ้า นั้นนั้นไม่มีความล้มเหลวในพระเจ้าเพราะว่าในพระเจ้านั้นไม่มีความจำกัดเลย พระองค์มีความรู้ไม่จำกัดมีฤทธิ์อำนาจไม่จำกัดมีพระปัญญาไม่จำกัดมีความรักอันไม่จำกัด เมื่อเรายอมให้พระเจ้านำคือเรายอมรับทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์ไหลผ่านชีวิตของเรานั่นเอง ดังนั้นถ้าพระเจ้านำเราไม่มีวันพลาด ถ้าพระเจ้านำเราไม่มีวันหลงทาง ขออวยพรว่าเราจะไม่พลาดเราจะไม่มีวันหลงทางเลยครับ อย่ายอมให้ความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราที่พระเจ้าไม่ได้มีส่วนมาเป็นสิ่งที่บงการหรือตัดสินใจชีวิตของเราในการทำสิ่งต่างๆหรือในการตัดสินใจสิ่งต่างๆพูดง่ายๆคือว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ให้พระเจ้านำเราจะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์มากที่สุดในโลกนี้นะครับ จริงๆคนที่มีความทุกข์มากที่สุดไม่ใช่คนที่ไม่มีพระเจ้านะแต่คนที่มีพระเจ้าแล้วไม่ยอมให้พระเจ้านำ เขาก็เป็นเหมือนกับว่าครึ่งนรกครึ่งสวรรค์น่ะ พี่น้องมันไม่มีใครกินข้าวสุกๆดิบๆเลยครับนั่นชีวิตของชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันอย่าเป็นชีวิตที่มีความสุขแบบสุกๆดิบๆอ่ะเหมือนกินข้าวดิบอ่ะมันไม่อร่อยเลยครับชีวิตแห่งพระพรคือชีวิตแห่งความสุขอย่างแท้จริง พระเจ้านำหมายความว่าหมายความว่าอย่างไร หมายความว่ายอมจำนนให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง การยอมให้พระเจ้านำคือยอมจำนนชีวิตของเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งและยอมเดินตามพระองค์นี่แหละคือวิถีแห่งความสุขนี่แหละคือวิถีแห่งกำลังของเรา ดังนั้นเมื่อพระเจ้านำนั้นสิ่งที่แตกสลายก็กลายเป็นพระพรได้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นความอ่อนแอก็กลายเป็นความเข้มแข็ง สิ่งที่ดูเหมือนไม่จำเริญมันก็เป็นสิ่งที่จำเริญสิ่งที่ไม่เกิดผลมันก็เป็นเกิดผลสิ่งที่เป็นความทุกข์มันก็กลายเป็นความสุขความมีดีได้ พระวจนะของพระเจ้าในอิสยาห์ได้พูดชัดมากเลยเป็นอิสยาห์บทที่สี่สิบแปดนั้นบอกว่าเราคือพระเจ้าของเจ้า ดังนั้นวันนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมให้พระเจ้านำเรายอมให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรา อย่ายอมให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าบางวาระเวลาเท่านั้น และ ถ้าเราไปอ่านต่อในข้อที่สิบเจ็ดนั้นจะบอกว่าเราจะนำเจ้าในหนทางที่จะเดินไป ลักษณะเหมือนกับในสดุดีบทที่สามสิบสองข้อแปดเลย ดังนั้นพูดง่ายๆคือว่าที่ซึ่งพระเจ้านำ ก็จะมีการจัดสรรอย่างแน่นอนที่ซึ่งพระเจ้านำก็จะมีทุกอย่างที่เราไม่ต้องวิตกกังวลอย่างแน่นอนในสถานการณ์ในอนาคตที่ไม่แน่นอนสิ่งเดียวที่แน่นอนคือพระเจ้าในชีวิตของเราครับขอพระเจ้าอวยพระพรและให้ท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความดีและก้าวไปสู่วิถีแห่งความสำเร็จที่รอคอยอยู่ข้างหน้าครับแล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปครับ